ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีน วะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีม อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด วะอะลาอาลิฮิ วะอัศฮาบิฮิ วะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีน อัมมาบะดุ วะกัดกาลอัลลอฮุตะอาลาฟีกิตาบิฮิลกะรีม أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا صدق الله العظيم ขอความรักความเมตตาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้านะครับจงประสบแด่ท่านผู้มีเกียรติที่ติดตามรับชมรายการ อัสบาบุนนูซูล มูลเหตุแห่งการประทานอัลกุรอานทุกๆท่าน ท่านพี่น้องครับอายะห์อัลกุรอานที่ผมนั้นได้อ่านไป เป็นอายะห์อัลกุรอานที่ถูกประทานลงมาหลังจากที่ได้มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง ที่เป็นชาวเมืองมะดีนะห์ เดินมาหาท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พร้อมกับบอกให้ท่านนั้นได้ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของ ทรัพย์สินของเด็กกำพร้า ข้อพิพาทที่เกิดขึ้นระหว่างผู้ที่ดูแลทรัพย์สิน กับเด็กกำพร้าที่เป็นเจ้าของทรัพย์สิน ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้อ่านอายะอัลกุรอานทั้งสองอายะนี้ ให้แก่คนกลุ่มนี้ฟัง ซึ่งมีความหมายมีประเด็นต่างๆที่เรานั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่ที่จะต้องมาศึกษาและทำความเข้าใจ เรียนรู้ไปเหมือนกับที่คนเหล่านั้นนั้นได้รับทราบเอา ประเด็นที่หนึ่งก็คือว่าการที่เรานั้นจะต้องนำทรัพย์สินของเด็กกำพร้าคืนให้เจ้าของของเขา ซึ่งประเด็นนี้ท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลาย บรรดาซอฮาบะห์บางท่านเมื่อรู้ถึงอายะอัลกุรอานนี้รีบคืนให้กับเจ้าของทรัพย์เลย รีบคืนให้กับเด็กกำพร้าเลย นะครับแต่การรีบคืนให้กับเด็กกำพร้าเนี่ยท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายจำเป็นจะต้องมีเงื่อนไขว่าเด็กกำพร้านั้นจะต้องบรรลุศาสนภาวะเสียก่อนนั่นก็คืออากีลุนวะบาลีกุน จะต้องมีการอาเกลและก็บาเล็กแล้ว ถ้าอาเกลบาเล็กแล้วเนี่ยโอเคคืนเข้าไปได้ ถ้าหากว่าเขานั้นอีดาอากอละเขามีสติสัมปชัญญะที่สมบูรณ์คิดคำนวณเป็นบวกลบคูณหารได้ อันนี้คืนเข้าไป ว่าอิดาอัดรอกะเขามีการรับรู้ที่สำคัญลงลึกไปก่อนนั่นก็คือการรู้รับผิดชอบ การรักษาการจัดเก็บการดูแลทรัพย์สิน ถ้าให้ไปแล้วเขาดูแลได้ อันนี้ก่อนที่เด็กกำพร้าจะบรรลุ ศาสนภาวะ คนที่เป็นผู้ปกครองจะต้องสอนเขา ให้เขานั้นได้เรียนรู้ถึงวิธีการรักษา ทรัพย์สินของเขาจะทำอย่างไรให้ทรัพย์สินของเขาเนี่ยยังคงอยู่จะทำอย่างไรให้ทรัพย์สินของเขาเนี่ยไม่หมดไปจนกว่าที่จะถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วจะทำอย่างไรให้ทรัพย์สินที่มีอยู่เนี่ยงอกขึ้นมาหรือว่าเพิ่มพูนขึ้นมาจากทรัพย์สินที่เขามี งั้นเป็นหน้าที่ของผู้ปกครองของเด็กกำพร้าที่จะต้องดูแลที่จะต้องสั่งสอนที่จะต้องอบรมและจัดการทรัพย์สินของเด็กกำพร้าอย่างมีระบบและมีระเบียบ ประเด็นต่อมาที่เราจะต้องพูดถึงก็คือนั่นก็คือการที่เรานั้น ในฐานะผู้ดูแลทรัพย์สินของเด็กกำพร้าจะต้องไม่ไปสลับสับเปลี่ยน เอาของดีของเด็กกำพร้ามาเป็นของเราแล้วก็เอาของที่ไม่ดีของเราเนี่ยเอาไปให้เด็กเขา นะครับ ยกตัวอย่างเช่นง่ายๆเช่น มรดกของเด็กกำพร้าที่อยู่ในทำเลที่ดีกว่ายกตัวอย่างเช่นที่ดิน ที่ดินของเด็กกำพร้าหรือว่าที่ดินที่เป็นมรดกของเด็กกำพร้าเนี่ยอยู่ในทำเลที่ดีกว่าเราก็เอาที่ดินที่มีจำนวนเท่ากันนั่นแหละ หนึ่งไร่กับหนึ่งไร่เหมือนกันนั่นแหละเอาไปให้กับเด็กกำพร้าแต่ทำเลในที่ดินของเราเนี่ยเป็นทำเลที่ไม่ดีกว่า เป็นทำเลที่มีมูลค่าน้อยกว่าก็ไปแลกกัน ฉันไม่ได้โกงนะเพราะว่ามันหนึ่งไร่เหมือนกันแต่ตัวเราเองในฐานะผู้ใหญ่เรารู้ดี นะครับว่ามูลค่า ของที่ดินนั่นมันต่างกัน ตรงนี้ห้ามกระทำพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าบอกว่าในกุรอานว่าวะลาตะตะบัดดะลุลคอบีซะบิตฏอยยิบ ท่านทั้งหลายอย่าได้สลับสับเปลี่ยนอย่าได้เปลี่ยนของไม่ดีกับของดีเอาไปให้กับเด็กกำพร้าเขา นะครับ ถ้าใครมีการสลับสับเปลี่ยนในกรณีแบบนี้ อัลลอฮ์ละนะอัลลอฮ์สาปแช่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเลื่อนการเปลี่ยนการสลับสับเปลี่ยนโฉนดที่ดินต่างๆเนี่ยรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเตือนเอาไว้สำทับเอาไว้แล้วก็บอกเอาไว้ นะครับ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงบอกว่าวะลาอานัลลอฮุมัน ยุฆอยมันฆอยยะรอมานารัลอัรดี และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า ละนะ ก็คือสาปแช่ง มันฆอยยะรอบุคคลซึ่งที่มีการเปลี่ยนมานารัลอัรดี โฉนดที่ดินการเคลื่อนย้าย ที่ดินอารอดีเขาเรียกตัมลีกตัมลีกุลอารอดีก็คือสิทธิการครอบครองบนผืนแผ่นดินเนี่ย ถ้าหากว่ามีใครสลับสับเปลี่ยน รอซูลุลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์แช่ง ท่านพี่น้องครับ ยุคสมัยของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ท่านพี่น้องลองนึกดูเถิด ที่ดินบางที่เนี่ยไม่มีเจ้าของหรอกครับ ใครจะไปปักหลักปลูก ร่างก่อตัวเอาไว้เนี่ยก็ไม่มีเจ้าเข้าเจ้าของ นะครับ แต่ทำไมท่านรอซูลุลลอฮ์ถึงได้ยก ถึงได้ยกประเด็นนี้ขึ้นมา เป็นคำสอนเป็นหะดีษที่ท่านรอซูลุลลอฮ์กล่าวเอาไว้จริงเพื่อเป็นการเตือน และเป็นคำพูดที่มันไม่ได้หมายถึงเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาของท่าน เพราะช่วงของเวลาของท่านเนี่ยไม่ใช่ทั้งหมดของอารอดีไม่ใช่ทั้งหมดของที่ดินจะมีโฉนด แต่ปัจจุบันของเราตั้งหากท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายที่ดินที่เราอยู่เนี่ยปัจจุบันที่เรามีชีวิตกันอยู่ดำเนินชีวิตกันอยู่เนี่ยทุกทุกที่ดินมีโฉนด งั้นคำพูดของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป้าหลักคือพวกเรา ที่จะต้องเรียนรู้และทำความเข้าใจคำพูดของท่านรอซูลุลลอฮ์ที่พูดเอาไว้เมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีท่านพี่น้องมันเป็นคำพูดที่เราที่เป็นกฎเกณฑ์ที่เป็นหุกกลมให้กับพวกเราถูกบังคับใช้ พวกเราเนี่ยคือผู้ที่ถูกบังคับบังคับใช้ว่าอย่าได้ไปเปลี่ยนอย่าได้ไปสลับอย่าได้ไปเลื่อน ของมันแคบก็ขยับหลับหินหลักหินให้มันกว้างขึ้น ของมันเลขโฉนดโฉนดมันอยู่ตรงนี้ก็ไปเลขสลับกันในฐานะที่เรานั้นเป็นวาริส เจ้าของผู้ที่จัดการมรดกเรามีสิทธิ์จัดการมรดกนี่เราเปลี่ยนตรงไหนก็ได้แก้ไขตรงไหนก็ได้เรามีหน้าที่ที่จัดการมรดกเราทำได้แต่ท่านพี่น้องครับ ฮักก็คือฮักเจ้าของก็คือเจ้าของ เจ้าของที่แท้จริงคือพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าและพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า นะครับพระองค์ไม่เคย ที่จะเผลอไผล หรือละเลยหลงลืม หรือไม่ทรงรู้ การกระทำของมนุษย์เลย พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าแน่นอนพระองค์ไม่พลั้งเผลอ พระองค์ทรงเห็นการกระทำ อัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาฮุวัลฮัยยุลกอยยูม วะลานามุน อัลลอฮ์นั้นไม่เคยที่จะหลับ วะลาซินะ ไม่เคยง่วง ไม่เคยที่จะไอการง่วง ง่วงหาวเนี่ยนะครับ ไม่ได้อยู่ในคุณลักษณะของอัลลอฮ์ วะลานามุนและอัลลอฮ์ไม่มีการนอนหลับ งั้นพระองค์จะรักษาทุกอย่างของพระองค์เอาไว้ สิทธิของใครที่มีเจ้าของอัลลอฮ์จะรู้หมดถ้าหากว่าเราเป็นคนหนึ่งที่ไปเปลี่ยนแปลงสิทธิการครอบครองอัลลอฮ์รู้ และรอซูลุลลอฮ์ก็บอกว่า วะลาอานัลลอฮุอัลลอฮ์ก็จะสาปแช่ง งั้นสิ่งซึ่งที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าสาปแช่งท่านพี่น้องครับน่ากลัวที่สุดมันจะไม่มีบารักัตมันจะไม่มีความจำเริญอยู่ ต่อให้เรามีทรัพย์สินมากมายแค่ไหนก็ตาม ถ้าหากว่าในนั้น เป็นสิ่งซึ่งที่อัลลอฮ์สาปแช่งแล้ว มันก็จะหมดไป มันก็จะไม่มีความจำเริญไม่มีความงอกงามดังนั้นนี่คือสิ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ย้ำเตือนเอาไว้ในฐานะบุคคลซึ่งที่ดูแลโดยเฉพาะอย่างยิ่งดูแลทรัพย์สินของเด็กกำพร้า เราจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องให้ความยุติธรรม แล้วก็ให้ความจริงแก่เด็กกำพร้านั่นเอง นะครับ ต่อมาการประเด็นประเด็นของการกินทรัพย์สินของเด็กกำพร้า อันนี้เป็นประเด็นที่เราจะต้องพูดกันในหลายๆมิตินะครับ เราอย่าได้ไปมองว่าเอ๊ะคนนี้ เขาดูแลทรัพย์สินของหลานเขา ทำไมทรัพย์สินของหลานเขาหมดไป อันนี้อย่าเพิ่งพูดนะฮะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยศาสนามีประเด็นที่จะอนุญาตให้ผู้ที่ดูแลนั้นใช้จ่ายทรัพย์สินของเด็กกำพร้าได้มีกรณีที่เราจะต้องศึกษาอย่าได้ไปว่าใคร เพราะถ้าเราปักหลักตั้งต้นด้วยกับการว่าคนอื่นตำหนิคนอื่นในเรื่องที่เราไม่รู้จริงท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลาย ก็ไม่เป็นที่พอใจของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าดังนั้น เราไม่ควรที่จะไปก้าวก่าย ในเรื่อง ของผู้อื่นแต่ เราในฐานะผู้ที่เป็นมัสอูลผู้ที่มีความรับผิดชอบเนี่ย เราจะต้องตรวจตาตัวเราและเรียนรู้เรื่องของศาสนาต้องเรียนรู้ให้เยอะท่านพี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายเพื่อเราจะได้ไม่กระทำในสิ่งที่ผิดพลาด ศาสนาแล้วก็ฮุกกลมของศาสนาไม่เคยที่จะละเลยเรื่องอะไรเอาไว้ศึกษาให้ดีก่อนที่จะทำอะไรถ้าเราขาดความรู้กุรอานสอนให้ถามผู้ที่มีความรู้ งั้นก่อนที่เราจะกระทำอะไรลงไปที่มันเกี่ยวข้องกับสิทธิประโยชน์ ของผู้อื่นเราจะต้องถามผู้รู้ก่อนท่านพี่น้อง นะครับเพราะว่าไอ้การที่เรานั้นจะไปกินทรัพย์สิน ของเด็กกำพร้าเนี่ยกุรอานสอนเอาไว้อย่างชัดเจนว่าอินนะฮูกานะฮูบังกะบีรอ แท้จริงแล้วมันเป็นบาปใหญ่ นะครับมันเป็นบาปใหญ่ที่จะติดตัวเราไป มาตรวัดของการรักษาสิทธิของเด็กกำพร้าเนี่ย พระองค์อัลลอฮ์บอกเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของการศรัทธา ต่อวันสิ้นโลก ใครที่ไม่รักษาไม่ระวังในเรื่องของเด็กกำพร้าคนนั้นไม่ได้ศรัทธา อัลลอฮ์ตรัสเอาไว้ในกุรอานว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอะรออัยตัลลซียุกัซซิบุบิดดีน ฟะซาลิกัลลซียะดุอุลยะตีม งั้นเด็กยะตีมเนี่ยท่านพี่น้องเป็นมาตรวัดศรัทธาของเราที่มีต่อพระอัลลอฮ์ที่มีต่อวันอาคิเราะห์ใครก็ตามที่ให้สิทธิประโยชน์ของเด็กยะตีม หรือเด็กกำพร้าแน่นอนเขาศรัทธาต่ออัลลอฮ์และเขาก็ศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์ด้วย ดังนั้นท่านพี่น้องครับในฐานะที่เราเป็นผู้หนึ่งที่ดูแลทรัพย์สินของเด็กกำพร้าเราจะทำยังไงครับให้พระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าพอใจในตัวเราต้องศึกษาและเรียนรู้อย่างถ่องแท้นะครับวันนี้อัสบาบุนนูซูลหมดเวลาลงเพียงเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.